สิบแปดพรมิหารภาวนาเมตตาใหญ่เอวเมสุตังเอกังสมัยยังพะควา สาวัตถียังวิหารติเชตวเนอนาถปินที่กัาอาราเมตตตะระโผวาพิขูอามันเตสิพิขโวติพัันเตติเตพิขูพระขวตวปัจจโสสงพระวาเอตัทโวจะเมตายาพิขวเวเจตว,วิมุตติยาอาเสวิตายาภาวิตายาภะหุลีกตายายานิกตายาวัตถุกตายาอนุทิตายาปริจิตายาสุสมาระทายาเอกาทัานิสังสาปาติกังขากัตเมเอกาทัะสุขังสุงสป,ปฏิสุขังปฏิ พุทธตินภปาปการสุปีนางปัสติมนุษยานางปโยโหติอมนุษยานางปโยโหติเทวตารักขันตินาสสะอักขิวาวิสังวาสตังวากรมติตุวตางจิตตางสมาธิยติมุขวันโนวิปัสสิทติอสัมมุลโหกาลังกโรติอุตริงอปัตติวิชนโตโพมโรกุปโคโหติเมตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะ พาวิตายะพระโหรีกตายะญานีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตาญะปาริจิตตาญะสุสมารถายะอิเมเอกาทสานิสังสาปาติกังขาอัตถอนนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถโอทิโสภรนาเมตตาเจโตวิมุตติอัติทิสาภรนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิ อนุทิโสภรนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิโอทิโสภรนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิทิสาภรนาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหากาเลหีอนุทิโสภรนาเมตตาเจโตวิมุตติสัตถหากาเลหิโอทิโสภรนาเมตตาเจโตวิมุตติทัศหากาเลหีทิสาภรนาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิปัญจหากาเลหีอนุทิโสภรนาเมตตาเจโตวิมุตติ สัเพสัตตาเวลาอภยาปาปชาอนิคาสุขีอัตตนางปริหารันตุสัเพปานาเวลาอภยญญาปชานิคาสุขีอัตตนางปริหารันตุสัเพผูตาเวลาอภยญญาปชานิคาสุขีอัตตนางปริหารันตุสัเพปุขราอเวลาอภยาปาปชานิคาสุขีอัตตนางปริหารันตุสัเพอัตภาวปริยาปันาเวลาอภยญญาปชาอนิคาสุขีอัตตนางปริหารันตุติ อเมหิปัญจหากกเรหีอนุทิโสภรละนาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิสตตาหาเกเรหิโอทิโสภรละนาเมตตาเจโตวิมุตติสภะอิธิโยอเวลาอภิญาปชานีคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสภพปุริสาอเวลาอภิญาปชานีคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสภพอริยาอเวลาอภิญาปชานีคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสภพอนาริยาอเวลาอภิญาปชานีคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสภพเทวาเวลาอภิาปชานีคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สัพเพมนุษสาเวลายาปานาสุขัตตานังปริหารันตุสัพเพวินิปาติกเวลายาปานาสุขัตตานังปริหารันตุติ อเมหิทัศหากาเลหิโอทิโสภรณะนาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิทัสหาคาเลหิทิสาภรณนาเมตตาเจโตวิมุตติสเพเพปุรัติมาญาทิสายาสัตตาเวลาพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสเพเพปัจฉมาญาทิสายาสัตตาเวลาพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสเพเพอุตรายญาทิสายาสัตตาเวลาพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสเพเพทขินาญาทิสายาสัตตาเวลาพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสเพเพ รัมายะอนุทิสายาสตาเวลาพยาปชานีคาสุขีอัตานังปริหารัตุสภพปชิมายะอนุทิสายาสตาเวลาพยาปชานีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สเพออุตรายะอนุทิสายาสัตตาเวลาพยาปชานีคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสเพทักขินายะอนุทิสายาสัตตาเวลาพยาปชานีคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสเพเฮติมาญะทิสายาสัตตาเวลาพยาปชานีคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสเพออุปริมาญะทิสายาสัตตาเวลาพยาปชานีคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสเพปุรัติยาญะทิสายะปานาเวลาพยาปชานีคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สเพปัจชิมาญาติสายญาปานาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สภเอุตุราญาติสายญาปนาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสพเทกินาญาติสายปาปนาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพุรัติมาญานุทิสายาปนาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเภปัจชิมาญานุทิสายญาปนาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเภอุตระญาุทิสายปาปนาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สภพทักขินายะอนุทิสายะปานาอเวลาพยาปชาณิคาสุขีอัตตานางปริหารันตุสัพเหติมายะทิสายะปานาอเวลาพยาปชาณิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สภ์อ um, ุปริมาญาทิศายาปนาอเวลาพยาปัญานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสภพปุรัติมาญาทิสายาภูตาอเวลาพยาปัญานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสภ์ปัจชมาญาทิสายาภูตาอเวลาพยาปัญานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสภ์อุตลาญาทิสายาภูตาอเวลาพยาปัญานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสภ์ทักขินายาทิสายาภูตาอเวลาพยาปัญานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สภีพุรัติมายานุทิสายาภูตาอเวลาภิญาปัานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพปัชิมายานุทิสายาภูตาอเวลาภยาปัานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพอุตรายานุทิสายาภูตา อเวลาพยาปชานีคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสเพทขคินายะอนุทิสายะปูตาอเวลาพยาปชานีคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสเพเหติมาญะติสายญปูตาอเวลาพยาปชานีคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสเพอุปริมาญะติสายญปูตาอเวลาพยาปชานีคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสเพ ปุลัติมายาติสายญาปุคละเวลาพยาปชานีคาสุขียัตานังปริหารันตุสเพปัชิมายาติสายญาปุคละเวลาพยาปชานีคาสุขียัตานังปริหารันตุ สพเอุตุรายาทิสายญาปุคลาเวลาพยาปะชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพทักขินายาทิสายาปุคลาเวลาพยาปะชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพปุรัติมายานุทิสายญาปุคลาเวลาพยาปะชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สเเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาอภิาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสเเพย์อุตตรายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาอภิาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสเเพทักขินายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาอภิาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสเเพย์เหติมายะทิศายะปุคลาอเวลาอภิาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสเเพอุปริมายะทิศายะ ปุคละอเวลาพระยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสเพปุรติมาญาติสายญาอัตภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสเีปัจชิมาญาติสายาอัตภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสภพอุตรายญาติสายญาอัตภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สภเพทักขินายาทิสายาอัตภาวะปริยาปนาเวลาอภิยาปชานิฆาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพปุรัติมายาอนุทิสายาอัตภาวะปริยาปนาเวลาอภยาปชานิฆาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพปัจชมายาอนุทิสายาอัตภาวะปริยาปนาเวลาอภยาปชานิฆาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพอุตรายาอนุทิสายาอัตภาวะปริยาปนาเวลาอภยาปชานิฆาสุขีอัตานังปริหารันตุ สภพทักขินายะอนุทิศายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพเหติมายะทิศายะอัตาภาวะปริยาปนาเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพอุปลิมายะติศายะอัตภาวะปริยาปนา เวลาอภิยาประชานิคาสุขีอัตานางปริหารันตุสภาปุรัติมายาทิสายาอิทิโยเวลาอภิยาประชานิคาสุขีอัตานางปริหารันตุสภาปชิมายาทิสายาอิทิโยเวลาอภิยาประชานิคาสุขีอัตานางปริหารันตุสภาอุตรายาทิสายาอิทิโยเวลาอภิยาประชานิคาสุขีอัตานางปริหารันตุสภาทักขินายาทิสายาอิทิโยเวลาอภิยาประชานิคาสุขีอัตานางปริหารันตุ สภาปุรัติมายาอนุทิสายาอิทธิโยเวลาภยยาปชานีคาสุขีอัตนานปริหารันตุสภาปัชิมายาอนุทิสายาอิทธิโยเวลาภยยาปชานีคาสุขีอัตนานปริหารันตุสภาอุตรายาอนุทิสายาอิทธิโยเวลาภยยาปชานีคาสุขีอัตนานปริหารันตุสภาทักขินายาอนุทิสายาอิทธิโยเวลาภยยาปชานีคาสุขีอัตนานปริหารันตุสภาเหติมายาทิสายาอิทธิโยเวลาภยยาปชานีคาสุขีอัตนานปริหารันตุส พาอุปริมาญาทิสายาอิทิโยอเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพปุรัติมาญาทิสายาปุริสาอเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพปัชมาญาทิสายาปุริสาอเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพอุตตรายาทิสายาปุริสาอเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สพเทักขินายาทิสายาปุริสาเวลาอภิยาปชาณีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสภเพปุระติมายานุทิสายาปุริสาเวลาอภิยาปชาณีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสภเพปัจชิมายานุทิสายาปุริสาเวลาอภิยาปชาณีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสภเออุตรายานุทิสายาปุริสาเวลาอภิยาปชาณีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสภเักขินายานุทิสายาปุริสาเวลาอภิยาปชาณีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สพเหติมาญาติสายาปุริสาเวลาภยาปชานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสเพอุปริมายาติสายาปุริสาเวลาภยาปชานีคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสเเปลริมายาติสายาอริยาเวลาภยาปชานิคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สพเภปัจฉิมายะที่สายะอริยาอเวลาอภิยาปชานีคาสุขียัตตนังปริหารันตุสพเภอุตรายะที่สายะอริยาอเวลาอภิยาปชานีคาสุขียัตตนังปริหารันตุสพเภทักขินายะที่สายะอริยาอเวลาอภิยาปชานีคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสพเภปุรัติมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอภิยาปชานีคาสุขียัตตนังปริหารันตุ สภเปจชิมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอภิยาปชาอณิคาสุขีอัตานังพริหารันตุสภเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอภิยาปชาอณิคาสุขีอัตานังพริหารันตุสภเทขินายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอภิยาปชาอณิคาสุขีอัตานังพริหารันตุสพเเหติมายะทิสายะอริยาอเวลาอภิยาปชาอณิคาสุขีอัตานังพริหารันตุสภเอุปลิมายะทิสายะอริยาอเวลาอภิยาปชาอณิคาสุขีอัตานังพริหารันตุ สเพปุรัติมายาทิสายาอนาริยาอเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังผริหารันตุสภพปชิมายาทิสายาอนาริยาอเวลาอพยาปชะอานิคาสุขีอัตตานังผริหารันตุ सफे उतरा जा थी साया अना लिया अवेला अफजा पछा अनि खा सुखी अता नंग पढ़ी हाणतु सफ़े थ खिना जा थि सा अना लिया अवेला अफजा पछा अनि खा सुखी अता नंग पढ़ी हाणंतु सफ़े पुलथ थिमा जा अनु थि सा अनिया अवेला अफजा पछा अनी खा सुखी अत् नंग पढ़ी हाणंतु สภเเพปัชฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาภยยาปชาณีคาสุขียัตานังปริหารันตุสเเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาภยยาปชาณีคาสุขียัตานังปริหารันตุสเ a a สเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาภยยาปชาณีคาสุขียัตานังปริหารันตุ สภเหติมายาทิสายญาอนาริยาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอตานังผลิหารันตุสเพอุปริมาญาทิสายญาอนาริยาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตานังผลิหารันตุสเภปุรธิมาญาทิสายญาเทวาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตานังผลิหารันตุสเภปัจชิมาญาทิสายญาเทวาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตานังผลิหารันตุ สภเอุตรราญาทิสายญาเทวาเวลาพยาประชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสภเทักขินายญาทิสายญาเทวาเวลาพยาประชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสภเผลธิมายาอนุทิสายญาเทวาเวลาพยาประชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสภเปชิมาญาอนุทิสายาเทวาเวลาพยาประชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สเพออุตรายาอนุทิสายะเทวาเวลาพยาปชานีคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาเวลาพยาปชานีคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสเพเหติมาญะทิศายะเทวาเวลาพยาปชานีคาสุขีอัตตนังปริหารันตุสเพอุปริมาญะติศายะเทวาเวลาพระยาปชานีคาสุขีอัตตนังปริหารันตุ สภพปุรัติมาญาทิสายญามนุสสะเวลาอภิญาปชาอนิคาสุขีอัตตางปริหารันตุสภพปัชิมาญาทิสายญามนุสสะเวลาอภิญาปชาอนิคาสุขีอัตตางปริหารันตุสภพอุตตรายญาทิสายญามนุสสะเวลาอภิญาปชาอณิคาสุขีอัตตางปริหารันตุสภพทักขินายญาทิสายญามนุสสะเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตางปริหารันตุสภพปุรัติมายาอนุทิสายญามนุสสะเวลาอยิญาปชาอนิคาสุขีอัตตางปริหารันตุ สภพปัจชมายะอนุทิสายามนุษย์าอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสภพอุตรายะอนุทิสายามนุษย์าอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสภพทักขินายะอนุทิสายามนุษย์าอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพเหติมายาทิสายามนุษย์าอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สพอุปริมายาทิสายามนุษยอาเวลาพระยาประชาอนนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ सफे पुलथी मजा थी पातिका अवेला अफजा पछा अनिखा सुखी अत् नी हाणंतु सफे पछी या थी साया विनी पातिका अवेला अफजा पचा अनी खा सुखी अत्यांग पड़ी हाणंतु सफे थी साजा विला अफजा पछा अनी खा सुखी अत्यांग पड़ी हाणंतु सफे या थी साजा विला अनी खा सुखी

สพเหติมาญาติสายาวินิปาติกาเวลาพภยาประชาอนนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสเพอุปริมาญาติสายญาวินิปาติกาเวลาพระยาประชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตูติอิเมหิตาสหกาเลหิติสาพรรณนาเมตตาเจโตวิมุตติสเพสังสัตตานังปีรนาวัชเชตวาะปิรนายาอุปคาตังวัชเชตวาอนุ ปะคาเตนะสันตาปังวัจเจตวะอสันตาเปนะปริยาธานังวัชเจตวะอปริยาธานนะวิเหสังวัจเจตวะอวิเหสายาสเพสตอเวริโนโหตุมาเวริโนสุขิโนโหตุมาทุกขิโนสุขิตตตาโหตุมาทุขิตตตาตีอิเมหิอัตหากาเลหิสเพสตตาเมตตาญาติเมตตาตังธรรมังเจตญาติติเจโตสัพพยาปะทะปริยยุทธานหิ มุจจตีติวิมุตติเมตตาจัดเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรมมวิหารภาวนานิทิตตา สิบเก้าเทวตาอุยโยชนะคาถาบทส่งเทวดาทุขขปปตาจนิททุขาพยาปตาจนิพยาโสกป,ปัตาจนิโสกาโหตุสเพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทางปุญญาสัมปทางสเพเทวานุโมทันตุสภสัมปติสิทธิยาทานังธาทันตุสัธายาสีลังรักขันตุสัพธาเทวตาภาวนาพิรตาุนตุขจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพระลัปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธมิสัพพสโสสัพเพพุทธาพระลัปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธมิสัพพสโสสัพเพพุทธาพระลัปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธมิสัพพสโสสัพเพพุทธาพระลัปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธมิสัพพสโส สัพเพพุทธาพระลัปตตาปเจกานััจะยังพลังละหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสสะพัสโสัพเพพุทธาพระปัปตตาปเจกานััจะยังพลังละหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสสะพัสโสัพเพพุทธาพระปัปตตาปเจกานััจะยังพลังละหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสสะพัสโสัพเพพุทธาพระปัปตตาปเจกานััจะยังพลังละหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสสะพัสโ สัพเพพุทธาพระลัปตตาปเจกาน,นจัยังพลังรหันตานันจเตชนะลักขังพันธมิสัพพโสด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงฆ์แห่งการบูชาพระตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปรลิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพาเจ้าและครอบครัวขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำานยพร,รให้แก่ข้าพเจ้าและครอบครัวพร้อมวัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครู68ตลอดจนวัดครูมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริตจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ุประการเทิน